สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาอัปเดตยิมรีเสิร์ชกันหน่อยนะคะ ยิมรีเสิร์ชบางคนยังไม่เคยเล่น แล้วก็ยังไม่รู้ว่ายิมรีเสิร์ชคืออะไร ยิมรีเสิร์ชเป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม เล่นได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนแลกของรางวัลนะคะ แต่ว่าจะมาอัปเดตข่าวๆให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอดีเมื่อเช้าในเพจของยิมรีเสิร์ชนะเพจของเขามีการแจ้งประกาศเพิ่มเติมเพิ่มตัวเลือกในการแลกรับรางวัลพิเศษ นั่นก็คือบัตรเงินสดหรือ cash card เมื่อก่อนถ้าจะแลกยิมรีเสิร์ชเราต้องมีคะแนนขั้นต่ำก็คือ 2,000 ถึงจะแลกเข้า PayPal ได้ แต่ณตอนนี้บริษัทเขาขอแจ้งให้สมาชิกทุกท่านทราบว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สมาชิกสามารถแลกรางวัลเงินสด cash card โดยเริ่มต้นจาก 500 คะแนน แล้วจำนวนเงินที่เราจะได้รับก็คือ 100 บาท นี่ค่ะ นี่นะ เรามีคะแนน 500 เราก็สามารถแลกบัตรเงินสด มูลค่า 100 บาท ตัวนี้น่าจะแลกเข้า wallet นะคะ การแลกของรางวัลเข้า wallet จะเสียค่าธรรมเนียม 25%แต่กฎหมายตรงนี้อันนี้นุชไม่แน่ใจนะว่าเขาจะโอนเข้าหรือว่าเขาจะให้เป็นรหัสบัตรเติมเงินเหมือนเดิม ถ้ารหัสบัตรเติมเงินค่าธรรมเนียมก็คือ 25% 500 คะแนนแลก 100 บาท โดนค่าธรรมเนียม 25% ก็จะเหลือเข้า wallet อยู่ที่ 75 บาท ถ้าใครอยากสอบถามอะไร ใครอยากรู้ข้อมูลที่แน่นอนก็สามารถ inbox เขาไปที่แฟนเพจ Facebook ของยิมรีเสิร์ชตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลอื่นๆของเขา ก็ยังเหมือนเดิมนะ นุชแลกไปหลายรอบแล้วนะคะสำหรับยิมรีเสิร์ชเคยทำคลิปแลกเข้า Wallet ก็หลายรอบ ทำคลิปแลกเข้า PayPal ก็หลายรอบเหมือนกัน ตัวนี้สายฟรี ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีแล้วอยากลองเล่นรีบสมัครนะคะ อันเนี้ยมันได้จริงๆ แบบสอบถามของเขามีมาบ่อย แบบสอบถามของเขามันจะมีทั้งแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนคันเทพ แล้วก็แบบสอบถามที่ว่าแจกคะแนนฟรี หลายคนก็เล่นแล้วก็ถอนได้เงินกันจริงๆ ตัวนี้ได้เงินจริง ส่วนการแลกของรางวัลของเขายิมรีเสิร์ชคนที่จะแลกครั้งแรกเขาให้อัปโหลดรูปบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่สะดวกไม่ต้องเล่นนะคะ แต่ถ้าถามว่านุชเล่นไหมเล่น เพราะนุชเคยพูดไปแล้วนะคะว่า ถ้าเป็นเว็บทำแบบสอบถามที่เขามีบริษัทตัวตนที่แน่นอน อันนี้นุชเล่น แต่ถ้าเป็นเว็บที่หาเงินเข้าธนาคาร แล้วให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้นุชไม่เล่น เพราะว่าเว็บพวกนั้นเขาเปิดมาเพื่อที่จะปิดตัว แต่แบบสอบถามไม่มีการปิดตัวใดๆทั้งสิ้น ส่วนหลายคนถามว่า อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาจ้างเรา ตัวนี้นุชเคยพูดใน Free Studio ไปแล้วนะคะว่า เงินที่บริษัททำแบบสอบถาม ไม่ว่าจะเป็น เควเทีย ยิม z.com แล้วก็มิวยูนะ น่าจะ 4 ตัวเนี้ยที่ต้องใช้ เงินที่เขาได้จากบริษัทใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเรา เอาง่ายๆ อย่างเราจะเปิดบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วเราจะทดสอบผลิตภัณฑ์ เราอยาก survey เราอยากรู้ว่าถ้าเราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา คนจะให้ความสนใจไหม คนจะซื้อไหม เราก็จ้างบริษัทพวกนี้ค่ะทำแบบสำรวจให้เรา อาจจะว่าเขาจ้างบริษัทแบบนี้มา100แล้วบริษัทอย่างเงี้ยเขาเอามาจ้างต่อเราอีกก็ได้สัก 20-30 บาทก็ได้นะคะ อันนี้ คือเงินที่บริษัททำแบบสอบถามได้มาแล้วเขาเอามาแจกไม่ใช่เอามาแจกเขาเอามาจ้างเราทำงานนะ ถ้า ไม่สะดวกไม่สบายใจไม่ต้องเล่นนะคะแต่ประมาณนี้ละกันนะ ถ้าใครมีคะแนนถึงแล้ว500ยังไงก็ลองกดแลกดูละกัน การแลกของรางวัลนุชลงไปหลายคลิปแล้วนะคะ ถ้าอะไรยังไงก็ลองเลื่อนดูละกันนะ คลิปนี้มาอัปเดตยิมรีเสิร์ชว่า 500 ก็สามารถแลกเงินได้ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์มีทั้งฟรีและก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ